นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะบุญใดบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้เพราะบุญนั้นเพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นและการคิดแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งทำให้แจ้งโลกุตระทำเก้า,กาโลกุตระทำเก้า,กาในทันทีในทันทีข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่เป็น ยังต right ้องท่องเที่ยวไปยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารในวัฏฏะสงสารขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ เปประการปรคา,ารขอให้ข้าพเจ้าขอให้ขห้าพเจ้าพึงเว้นจากาเวรทั้ง5พึงเว้นจากเวรทั้ง5พึงยินดีในการรักษาศีลพึงยินดีในการรักษาศีลไม,กม,ไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้ง5ไม่้ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้ง5พึงเว้นจากเผือกตมดังกล่าวพึงเว้นจากเผือกตมดังกล่าวคือกามคุณคือกาม ขอให้ข้าพเจ้า,า,จาไม่พึงประกอบด้วยึประกอบด้วยทิฏฐิชั่ววพึงประกอบด้วยววประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม,งามไม่พึงครบมิชั่ว่พึงครบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ เมื่อขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาคือศรัทธาสติสติหิริอรอตปาอปความเพียรและขันติันตพึงเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่ศัตรูครอบงําไม่ได้ศัตรู ชอบกัไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดเนียวใบเป็นผู้ฉลาด แห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผ um> yeah ู้เฉียบแหลมในอัดและธรรมขอให้ยานของข้าพเจ้าเป็นไปไม่คล่องขาดในธรรมะที่ควรรู้ประดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้น ความปรา,าปรถนาใดๆใดๆของข้าพเจ้าของพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็น ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อบุญที่ข้าพเจ้าบุญที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกเกิดขึ้นแล้วในโลก ก็ขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ถึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้บรรพชาอุปสมบทแล้วอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลานตรัสรู้ได้พันกระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตต์ร ผลอเลรังอรหัตผลอเลอรอันประกอบด้วยประกอบด้วยธรรมะม,ม,ม,มีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้าถ้าหาพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้ากุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ พึ่งได้ยานเป็นเครื่องรู้ เฉพาะตนเาอันสูงสุดเทอญนสูสุดเทอสัพเพสตาสัเตาสว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนกเกิดแก่เจ็บตายเดจด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราเมจงเป็นสุขเป็นสุขเทอญจงเป็นสุขเป็นสุขเทอญอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตา ส Dieu, ัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพ Gerald> ื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งส um ิ้นอภิญยาปัญจชองเป็นสุขเป็นสุขเธอย่ะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอันนีนิครจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกกายทุกใจเลยซาเพสัตตายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น

ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่าน,นาทั้งหลท่านนั่งหลที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุข ขอ้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปซาเพสตาตาซาทั้งหลายที่เกิดเป็นอันเดชาที่เกิดเป็นอันดชาที่เกิดเป็นชลาผู้ช้าที่เกิดเป็นชลาผู้ชาที่เกิดเป็นสังเสตชาที่เกิดเป็นสังเสตช้าที่เกิดเป็นโอปปาติกาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวเธอ uh,